ว่าเวลาที่วิกฤตนะ เวลาชีวิตมีวิกฤตการ เราคิดอะไรไม่ออกนะอย่าฝืนคิด พักซะ หัดหยุดซะ หยุดกับการไหว้พระสวดมนต์อยู่ไง หยุดความฟุ้งซ่านในสมองเราให้ได้ ให้ใจเราสงบใจเราสบายนะมันจะมีทางออก ที่มันง่ายกว่าที่คิด ที่ว่าคิดแล้วหาทางออกไม่ได้จริงๆทุกปัญหามีทางออกในตัวเองทั้งนั้นแหละ ในชีวิตเราเนี่ยเราบอกปัญหานี้ร้ายแรงไม่มีทางออกไม่จริงหรอก ทุกปัญหาต้องมีทางออก บางทีเราไม่ต้องทำอะไรนะปัญหามันก็แก้ตัวของมันเอง เวลาเคลื่อนเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไปที่เคยเป็นปัญหามันก็ไม่เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้จักหยุดนะรู้จักรอ เป็นศิลปะในการดำรงชีวิตอันหนึ่งนะ ในทางธรรมก็ใช้ได้ รู้จักหยุดแล้วก็จิตมันจะมีกำลังมาเจริญปัญญา พิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ พิจารณากายพิจารณาใจอะไรเนี่ย จิตต้องมีกำลัง ในทางโลก หยุดเวลาที่สับสนวุ่นวาย